ขออนุญาตกดรับของรางวัลหน่อยละกันเป็นอะไรบ้างดูซิไหนดูซิ อาหารหมา โอเค เรียบร้อยประมาณนี้ไหน อ่ะเอาอย่างนี้ละกันอีกตอนนี้เท่าไหร่แล้ว สี่ร้อยแปดสิบห้า ในระหว่างรอยอดไลค์นะคะ เดี๋ยวเฟยขอพาทุกคนไปดูของละกันมา มันมีของเข้าใหม่เยอะเลย ในระหว่างรอไลค์เนาะจะได้ไม่ต้องเล่น ตอนนี้ สี่ร้อยแปดสิบห้า นะคะทุกคนอีก สิบห้า ไลค์นะ เดี๋ยวเฟรมขอปิดโหมดสร้างห้องตัวนี้ลงก่อน มา ต่อเลยนะคะ ของชิ้นแรกนะคะ ที่กำลังเข้ามาแล้วแหละ เฟรมเห็นแล้วแหละ ก็คือตัวนี้เลยที่เฟรมใส่อยู่นะคะ เป็นชุดแฟชั่นชายค่ะ มีชื่อว่าเจ้าหนุ่มเบอร์เกอร์หรือว่า Burger Lad นะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไร เฟรมพาไปดูนะ องค์ประกอบของ Burger Lad นะคะ ก็ จะเป็นมีอยู่ทั้งหมด ห้า ชิ้นส่วนด้วยกันนะคะ มีเสื้อกางเกง รองเท้า ทรงผม แล้วก็ แว่นตา ซึ่งสิ่งที่เฟรมชอบที่สุดเลยก็คือกางเกงนะคะ ทุกคนลองสังเกตดีๆ กางเกงของเขาจะเป็นเฟรนช์ฟราย ลำตัวของเขานั้นจะประกอบด้วยของกินมากมาย บอกเลยว่าเป็นตาแซ่บ ซ่อนเกราะซ่อนหมวกด้วยนะคะสำหรับทรงผมนะคะ แล้วก็เสื้อเนาะส่วนเสื้อเนี่ยด้านหลังนะคะ จะเป็นเอ่อสายสะพายเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อเป็นซอสนะคะ ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศและมายองเนส อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจอกระตุกไม่ไหวแม่ ต่อเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อกางเกงนั้นก็เป็นเฟรนช์ฟรายอย่างที่แจ้งไป ส่วนตัวรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรองเท้าแบบว่ากึ่งกึ่งหุ้มข้อนิดนึงนะคะ เป็นรองเท้าเออบูทหุ้มข้อเล็กๆ เป็นสีเหมือนเดิมเลย เหมือนกันกับเบอร์เกอร์เลยบอกเลยว่าชุดนี้สุดจัดนะคะ ใครที่เป็นแฟชั่นสายกินหรือชอบอะไรที่ตลกตลกแนะนำให้เก็บไว้ มันก็มีความหล่อเท่อยู่เด้อบอกก่อน ครบแล้วครับทราบแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอรีวิวก่อนแป๊บหนึ่งสักสองสามไอเทม ชิ้นต่อไปทุกคนเห็นแล้วล่ะ เป็นไอซ์วอลนะคะ เดี๋ยวเฟรมพาไปดูนะคะไอซ์วอลตัวนี้นะคะนี่ยัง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 นี่ไอซ์วอลตัวนี้มีชื่อว่า Burger Bank นะคะนี้ก็จะเป็นไอซ์วอลที่เป็นเบอร์เกอร์เลยนะคะ เป็นเบอร์เกอร์แล้วก็ผสมชีสนะ เวลาถือก็จะประมาณนี้นะ เป็นสีเหลืองตัดสลับกับสีแดงนะคะ แล้วก็เป็นสีความเบอร์เกอร์นวลๆนะ พอปาปุ๊บโอ้โห บอกเลยว่าสุดจัด มีผักเบาๆ มีชีสเยิ้มๆนะคะ มีเบอร์เกอร์ น่ากินอะไรจะไม่มี พี่บอสรอยิงเป็นโรนัลโด มาใหม่ครับ สวัสดีกันด้วยนะคะ นี่ ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจแจกเพชรกันนั้น ทุกคนช่วยดูเบอร์เกอร์ก่อน เรียบร้อยค่ะสำหรับแฟชั่นนี้เนาะ อันต่อไปค่ะเป็นแอนิเมชันเปิดตัวนะคะ ทุกคนมาดูกันแอนิเมชันตัวนี้นะคะสามารถแสดงเอฟเฟกต์พิเศษนะคะ ระหว่างการค้นหาห้องหน้าโปรไฟล์แล้วก็ หน้าประกาศ เอ็ม วี พี ด้วยนะคะทุกคน อ่ะ ถ้าสมมติค้นหาห้องเป็นอย่างไรนี่ แอนิเมชันตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า Dragon Rider นะคะ นี่ เป็นแบบว่าขี่มังกรมาเลยอ่ะ แล้วก็มีการแตะหัวเบาๆ ส่วนอยู่หน้าโปรไฟล์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์เลยนี่ ชวบชวบสายฟ้าฟาดเข้ามาอย่างนี้ ม้วนตัวนิดนึง นี่ มังกร ปั๊บปั๊บ เป็นมังกรสีแดงนะคะ มีเอฟเฟกต์สีฟ้าออกมาเนาะ ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ต่อไปเป็น Sky Wing ค่ะ ทุกคนแอบเห็นแล้วล่ะ เพราะว่าเฟรมเล่นให้ดูนะคะ เดี๋ยวไปที่แต่งตัว Collection Sky Wing ตัวนี้ค่ะทุกคนนี่ มีชื่อว่า Floral Electracer นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อสามารถที่จะแสดงหน้าเกาะรอนะคะ แล้วก็บินควบคู่ไปกับเครื่องบินก่อนการปล่อยตัว ที่เราเห็นกันประจำเลยอะแทน Sky Wing ตัวเก่านะคะ ตัวนี้ Winterland Slash เนาะ แต่ตัวใหม่เนี่ยชื่อว่าเอ่อ Floral Electracer นะคะ ตัวนี้นี่เป็นแบบนี้นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่บอร์ดนะทุกคน แต่ว่าจะควบคู่ไปกับเครื่องบินก็คือข้างเครื่องเลย เป็นมังกรสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เอฟเฟกต์สีอ่าสีฟ้า แล้วก็มีไฟฟาดๆออกมาเนี่ยเป็นสีทอง บอกเลยว่าสุดจัด คนไหนที่ชอบมังกรอยู่แล้ว หรือว่าเก็บไอเทมที่เป็นสีแดงแนะนำให้เก็บตัวนี้ไปด้วยนะคะสำหรับ Sky Wing ตัวนี้ อันต่อไปนะคะเป็นหมัดทุกคน หมัดตัวนี้บอกเลยว่าเลิศมาก ไป ไม่ไม่ไม่หมัดต้องไปที่อาวุธนะคะ หมัดตัวนี้เลิศมากมาดูก่อนมาดูก่อน เห็นก่อนใครเลยนะ เห็นก่อนใครเลยนะ หมัดตัวนี้ ดูก่อน จะแสดงภาพอาวุธเวลาสังหารด้วยนะคะ หมัดตัวนี้มีชื่อว่า Dagger Punch นะคะทุกคน เป็นความร่วมมือระดับโลกเลยนะคะ จาก Assassin's Creed นะคะกับ Free Fire เนาะ จะเป็นหมัดมีดบินนะคะ เขาบอกว่าจะไม่มีใครรอดไปได้ เสียงเขาเนี่ยจะเป็นเสียงมีดเลยนะอาหมัดปกติจะแบบเป็นเสียงหมัดเนาะ แต่หมัดตัวนี้จะเป็นหมัดมีดบินทุกคน เนี่ยเสียงมีดเลยอะ จะเป็นด้ามมีดแหลมๆอยู่ที่มือสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ชกไปเลย อ่ะฟังฟัง เอาดี อื้อหือไม่ไม่รำคาญนะ แต่แอบเจ็บ ต่อเลยนะคะ ต่อไปเป็นชุดแฟชั่นของพี่ตูน ชุดแฟชั่นของพี่ตูนเนี่ยเฟมบอกก่อนเลยว่าเคยขายแล้วในเกมนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นการนำกลับมาขายแบบยิ่งใหญ่ ใครที่ยังไม่มีแนะนำนะคะว่าต้องกลับไปจัดแล้วนะ เพราะเดี๋ยวจะเข้ามาเร็วๆนี้ เป็นแฟชั่นชายค่ะที่ชื่อว่าอธิวรานะคะ แฟชั่นพี่ตูน comeback แล้วนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า องค์ประกอบของแฟชั่นพี่ตูนที่หลายๆคนเคยเห็นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีอยู่สี่ชิ้นส่วนค่ะทุกคนมีเสื้อกางเกง รองเท้าแล้วก็ทรงผมยาว เฟรมบอกเลยว่าส่วนใหญ่แล้วที่เราใส่เนี่ยเราจะใส่เป็นในส่วนของกางเกงเนาะเอาไป mix and match กับพวกเออกล้ามทองกล้ามฟ้าอะไรต่างๆนานา บอกเลยทุกคนมันน่ารักจริงสำหรับกางเกงพี่ตูนนะคะ คือใครไม่มีนี่คือเอาแล้วเชยแล้ว ซึ่งจะนำกลับมาขายในเร็วๆนี้นะคะ มารอติดตามกันว่าจะเป็นวันไหนเนาะทุกคนลองสังเกตง่ายๆ กิจกรรมไหนที่เคยเข้ามาแบบไหนจะกลับมาแบบเดิมเสมอ สมมติว่ามาในโทเค็นยี่สิบห้ายังไงก็จะกลับมาในโทเค็นยี่สิบห้าตลอด แต่เป็นวันไหนก็เดี๋ยวค่อยมารู้กัน อุ้ย หนูชอบกดเอฟเฟกต์ผิดตลอดเลย sorry ได้ไหมคะ ประมาณนี้นะคะ อันสุดท้ายค่ะเป็นคาตานะทุกคนนี่ ที่แฟมถืออยู่นะคะ คาตานะตัวนี้มีชื่อว่า Black Honor นะคะ เป็นคาตานะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นี่อืมคาตานะตัวนี้นะคะ ก็จะบอกว่าจงยอมสยบต่อหน้าพลัง เวลาถือก็จะประมาณนี้นะ แต่พอไปดูจะเป็นแบบนี้ เป็นด้ามสีดำนะคะ แต่สลับกับสีทอง แล้วก็ตัวตัวปลายมีดของเขาเนี่ยจะเป็นนี่เห็นไหมเป็นสีม่วงๆขาวๆสลับเป็นฟาดๆออกมาแบบนี้ ทุกคนสุดจัดเลยนะ สุดจัดเลยบอกแค่นี้สุดจัดเลย ใครที่ยังไม่มีคาตานะสวยๆดีๆ แนะนำให้เก็บตัวนี้ไปนะคะ Black Honor ฝากด้วยละกันทั้งหมดกี่ไอเทมแล้ว เจ็ด ไอเทมทุกคนเบอร์เกอร์นะคะ ช้างแฟชั่นชาย แล้วก็ Ice Wall เนาะแอนิเมชันปรากฏตัว Sky Wing แล้วก็หมัดมีด ชุดพี่ตูน แล้วก็คาตานะตัวนี้ อืม เตรียมเงินไว้โลด เตรียมเพชรไว้เลย บอกเลยว่าได้ซื้อแน่นอน มาต่อเลยแล้วกันนะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้นะคะ แต่งกายด้วยชุดสีแดงรอเลยค่ะ เฟรมจะเริ่มสร้างห้องแรกแล้วนะ เตรียมตัวนะคะทุกคน ใส่ชุดสีแดงนะคะ ทุกคนชุดสีแดงนะ รหัสและเลขห้องจะถูกบอกหลังจากที่ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่เติมอยู่ clan พี่เฟรมได้ใช่ไหมได้ค่ะ มาเตรียมตัว ทุกอย่างจำกัดหมดเลยนะ เหมือนเราลงแรงนะคะ แต่ว่าไม่ให้ขับรถนะ คอมพิวเตอร์เล่นด้วยได้เต็มตัวค่ะ มาอุ้ยลืมลืมโซ ลืมโซ เตรียมตัวนะคะทุกคน เตรียมตัวนะคะแป๊บหนึ่ง เลขห้องนะคะ เอาเอาทำไมกระตุกอย่างนั้นสองศูนย์หกห้าศูนย์สองเจ็ดสามรหัสผ่าน เตรียมตัวนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก่อนการเข้าห้องนะคะ ใครเข้าห้องมาแล้วแล้วค่อยไปกดไลค์กดแชร์เนี่ย แอดมินเขาเห็นหมดเลยนะ หรือบางคนเนี่ยเข้ามาแล้วไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนการเข้าห้อง ได้รางวัลแล้วค่อยแชร์อันนี้ก็ไม่เอา หรือบางคน เฟมเฟมลง stream ไปแล้วสองวันเพิ่งมากดแชร์ อันนี้ก็ไม่ไหวนะจ๊ะ เตรียมตัวเลยค่ะทุกคน สองศูนย์หกห้าศูนย์สองเจ็ดสาม รหัสผ่าน เก้าหก ค่ะ เก้าหก ขอให้โชคดีนะคะ เก้าหก นะทุกคนมาได้เลยครับ ห้าร้อยเพชรนะคะ ทำให้ดีนะ หนึ่ง ที่หนึ่งหกคิวนะคะ ที่หนึ่งหกคิวนะ เต็มแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเฟยขอเปิด เปิดเพลงแดนก่อน แดน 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 อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps.
<coughs>
I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's
ขอบคุณดาวสิบดวงครับ เบอร์สิบแปด โอเคครับ ได้เลย มา ห้าร้อยเพชรแรกของวันนี้จะออกไม่ออกนะคะ ขึ้นอยู่ที่ทุกคนแล้วนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเรียบร้อยแล้วนะคะ เฟมขอแค่ หก คิว พร้อมลำดับที่หนึ่งนะคะ ไม่ต้องแคมป์นะ เอาคิวให้ครบแล้วก็ถึงแคมป์นะ โอเคเปล่า เตรียมตัวนะคะ คนแรก อะไรต่างๆมันก็จะไม่ขึ้นจอหมดเลย เพราะฉะนั้นก็ตามนั้น ห้องต่อไป เอ่อ ตอนนี้เท่าไหร่ละ เอาไว้คร่าวๆก่อน ห้องต่อไป หนึ่งพัน ไลค์นะคะ สำหรับ สำหรับ ห้าร้อย เพชรนะ หนึ่งพัน ไลค์ หนึ่งพัน ไลค์มา เอ่อ คนแรกนะคะ หมายเลข สิบแปด ค่ะ หมายเลข สิบแปด มีชื่อว่า เอ็ม แอล Zone Wu นะคะ บอกว่า ไอโซนตัวตึงพระนคร บี เอฟ เอฟ แก๊งไออ้วง ไม่ได้ว่าเฟรมใช่ไหม ใส่เป็นกางเกงสีแดงนะคะ เสื้อ Assassin's Creed นะคะ มากับมีดบิน Assassin ด้วย และที่สำคัญรองเท้า Carbon Speed นะคะ มีสัญลักษณ์ความสัมพันธ์แบบติดปีกเล็กๆ ไม่ได้เล็กสิ ติดปีกแบบยิ่งใหญ่ ลองลองทักไปถามหน่อยละกันว่าจีบได้หรือเปล่านะคะ ชุดนี้ก็สีแดงค่อนข้างจะหล่อเท่นะคะ ให้ไป หนึ่งหมื่น เต็มเลยละกัน สองหนึ่งเจ็ดห้าแปดหนึ่งศูนย์สองสองสี่ นะคะ ไปโซนต่อเลย แค่เกมกากๆที่โหลดหน้าเกมให้ในตอนที่เรารีบจนเข้าไม่ทัน อะไรวะนะ ขอบคุณดาวสิบดวงค่ะพี่โดส หมายเลขต่อไปหมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขสี่มีชื่อว่าเด็กเฟมนะคะ บอกว่า เอ็ม เค ยี่สิบเจ็ดศูนย์หนึ่งหกห้า เพจ FameFame CH ใส่เป็นเสื้อบอลสีแดงนะคะ กางเกงบอลสีขาวนะคะ แล้วก็รองเท้าสีแดงมากับเคราซานต้าด้วย ถือ sniper มาด้วย โอ้โห จะแดงไปไหนคะเนี่ย ชุดนี้ก็ไม่แดงไม่มีแรงยิงมากๆให้ไปหนึ่งหมื่นละกัน มีสัญลักษณ์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอจอ ไม่มีสัญลักษณ์ความสัมพันธ์นะ แต่ว่าในใจเขาอะมีมีแม็กกี้แล้ว ขอทำจอใหม่ ยังไงเฟรมก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองลองทักไปถามหน่อยละกันว่าเขามีแฟนแล้วหรือยังสรุปแล้วนะ รอรอรอก่อนสองหกขอโทษค่ะสองศูนย์หกแปดเจ็ดเก้าสองศูนย์เจ็ดเจ็ดรักนะคะ คนต่อไปมาค่ะ หมายเลขสามสิบค่ะ หมายเลขสามสิบนะคะ มีชื่อว่าพี่เฟรมน่ารักบอกว่าอยู่แล้วอะค่ะ ใส่เป็นเสื้อสีแดงค่ะ กางเกง โอ้โหชุดนี้มันคือชุดอีหยังนี่ ผ้าปิดปากสีแดง หมวกแดง มีสัญลักษณ์ความสัมพันธ์เล็กๆ แต่ว่าในใจเขามีเฟย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ฝากจีบด้วยละกัน สี่หกสองสองห้าเก้าศูนย์เก้าเก้า นะคะ รักนะ อ่านเม้นมั่วแล้วมันจะเข้าใจไหม มันไปไกลแล้วอะมันอ่านไม่ทันน่ะ คนสุดท้ายมา สี่สิบเอ็ดค่ะ สี่สิบเอ็ดนะคะ มิบุตาลบูนะคะ บอกว่า ซองหกพันบวกจุกจุกฮะ ซองหกพันคืออะไรวะ อ๋อ หมายถึงเสียค่าซองเหรอ เออ ว่าเราไปสุ่มเลยดีไหม ใส่ โอ้โหไม่แดงไม่มีแรงยิงมากับหัวขาว สัญลักษณ์ความสัมพันธ์แบบติดปีก ชุดนี้ให้หมื่นหนึ่งแล้วกันค่ะ โคตรแดงเลยนะคะ ฝากจีบด้วย หนึ่งหกเจ็ดศูนย์สี่หนึ่งหกเจ็ดสี่สามนะคะ ขอให้โชคดี ภาพปิดปากแดง มาเฟมกดแล้วนะ ไม่ไม่ไม่เฟมเฟมพูดผิดหัวหัว
Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Since